ถึงสถานที่ถ่ายทำแล้วครับผม นะครับ มากับตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผม จะมาถ่ายทำสถานที่นี้ครับผม ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็วันที่ 28 ครับผม มิถุนายน
Test ฮัลโหล test สอง test สาม test ไมค์ไมค์หนึ่งไมค์สองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เทนไหม <laughs> อันนี้มากับ ตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผมทีมงานตุ้ยพะเลาะ Channel
Test ฮัลโหล test สอง test สาม test ไมค์ไมค์หนึ่งไมค์สองสามสามสี่ห้า
เนี่ยตอนนี้กำลัง test test ไมค์อยู่ครับผม
แปดเก้าสิบ
ว่า
ไมค์ก่อน
จะนิ่งไหมครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
Test สอง test สาม test ไมค์ไมค์หนึ่งไมค์สองสามสามสี่ห้า
ฝากกดติดตาม
เก้าสิบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ก็ วันนี้มาทำคอนเทนต์ พามารับชม
จะมีข่าวของพี่เลย
อ๋อสุดยอด นี่ครับ มีไม้ด้วยมีไม้ด้วย ครับด้านหลังของผมนี่ครับผม โอ้ยสุดยอดเลย นี่ครับ ก็ เวลานี้ก็6 โมงเย็นแล้วครับผม โอเคครับรอรับชม กันเลยครับไปลุ้นกันครับใช่เมื่อวานฝนตกครับผมตกแรงมากเลย
ครับ แต่เราก็มาสำรวจอีกครั้งเนาะ
ครับนี่
บางมาเจ็ดลงไปเลย
ลืมเลย
กลับมาอายะ
นี่ครับ ไปแล้วครับตุ้ยพาเลาะนำไปแล้วครับผม โอ้ป่าก็รกขึ้นเยอะเหมือนกันนะนี่ โอ้รกขึ้นเยอะเลยครับผม นี่ครับอยากเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาครับผมมาลุ้นกันครับ มาลุ้นเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยครับผม นี่ต้น มันต้นมะนาวเลยครับ ต้นมะนาว นี่ต้นดอกปีบครับผม พอโตไปปุ๊บก็กลิ่นจะหอมครับผม <coughs> EP ที่แล้วก็ไปไม่ถึงไหนครับผม ก็สิ้นสุดกันก่อน นี่ครับ นี่บ้านพักพนักงานนะครับผม รีสอร์ทร้าง รถจอดไว้ตรงนั้นครับผม ไปด้วยกันครับ อันนี้อ่างอบนวดครับผมอันนี้คืออ่างอบนวดครับ แต่ไม่น่าจะนวดแล้วครับผม นี่ครับ สถานที่นี้ ครับผม มี เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับบรรยากาศครับผมยามเย็นครับผม น่ากลัวเหลือเกินครับ นี่ครับทางขึ้นบันไดครับผม กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยนะครับผม
แป๊บใหม่ได้
นั่นดิ
ต้องเข้าแล้ว
งบหลวงต้องเข้าแล้วอะไรเงี้ย <laughs> รับจอบรับจอบ นี่ครับ บรรยากาศป่าครับผม นี่มีต้นปาล์มนะครับมีต้นปาล์มด้วย ต้นปาล์มเยอะเลย เอ้ยอันนี้มันเหมือนต้น อ๋อต้นหน่วยน้ำนมครับผม เฮ้ย เพิ่งเจอต้นหน่วยน้ำนมครับผม มารับชมครับผม นี่ ครับผม เฮ้ยเพิ่งเจอครับผม นี่ครับผม ต้นหน่วยน้ำนมครับแต่ไม่เห็นมีหน่วยนะยังไม่มีหน่วยเลย
เดินเรื่อยๆลองไปแล้ว
นี่ครับ ครับผม
ลงมานู้นเลยก็ได้
ลงตรงนั้น นี่ครับซาก
ถึงได้
ผักหัก พังทลายครับผม โอ้โห นี่ครับ
เดินไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ดูไปฟังคุณเนาะตัดเอาไปแค่ได้
ครับผม
ตัดชั่วโมงน้ำฟังอ่ะ
ครับผม
ผมยังเสียดายเลย ผมกดแก๊สไม่หมด
ครับ
มันเขายากเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรแล้วเขาแตกหลัง
เกิดอะไรขึ้น จุ๊บโหย ครับ ตกบุ๊บเอ้าหายไปไหนฮึ <laughs> เฮียก็มา เกิดอะไรขึ้นครับผม อุ้ย
เดินระมัดระวังอันตราย
ใช่ใช่ครับ อันนี้มันต้นหน่วยน้ำนมเนาะพี่ เนี่ย ดูดิพอใต้ เปลือกมันเป็นงี้ไง
เอา พูดเหรอ
ฮะ
พูดเหรอเหมือนไอ้หน่วยอะไร
ที่อยู่ต้นแถวบ้านตะค่ำอ่ะนั่นแหละ
หน่วยม่วงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
นี่แหละนี่แหละ ระวังคนนะพี่คน
เออว่ะ แต่ไม่เห็นมีหน่วยวะ หรือต้นยังไม่โตพอครับ นี่ครับดูสถานที่ ที่ก็ปลูกไว้ครับผมมันก็กำลังเกิดขึ้น ครับผม
สร้าง
ก็นี่ครับ ดูสิครับ
ใช่
พื้นที่ข้างล่างครับผม มารับชมครับ
สร้างเสร็จ
เห็นอะไรไหมครับผม เห็นอะไรไหมครับ
จงอาง <laughs> โผล่มา
<laughs> ลำเลยบับ <laughs> เห็นอะไรไหมครับผม ผมก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันครับ นี่ครับ ก็ถ่ายดูต้นไม้ด้วยครับผม เพราะว่าข้างบนไม่รู้ว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับสถานที่
มาก
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาสร้างอะไรนะครับ
ป่า เออรู้ว่าสร้างอะไรกันอยู่ จุดอะไรจุด
ไม่รู้
น้ำพุดหรือเปล่า
เหมือนน้ำผุดนะประมาณนั้น
น้ำพุด
น้ำผุดแต่ไม่ได้ผุดครับผม เพราะว่าตรงนู้นจะเป็นคลองครับ
เราให้ ตั้งพวกอะไร หนุนน้ำขึ้นนะ
ใช่ครับเหมือนตรงนู้นจะเป็นคลองทำเป็นคลองด้วย ครับ นี่ครับผม เป็นที่เงียบสงบครับผม
เงียบจริงเลย
เงียบสงบ นกร้องยังไม่ค่อยมีเลย นี่ครับบริเวณลานป่า
มันป่าชาเลย
<laughs>
เนาะ
อุ้ย ใช่ใช่ใช่
เงียบมันป่าชาเลยท่านผู้ชม
นี่ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงครับผมก็ฝากคอมเมนต์มาได้ครับผมเอ้ยเยอะ
ใครมาคนเดียวระวังนะผมตูดลุกสู้
จับตก
ขี้
<laughs> เจ้าขี้ นี่ครับนี่ก็เป็นแผ่นเหล็กนะ
แล้วก็
แผ่นเหล็ก
แต่ก่อนเขาสร้างให้มันเสร็จ
ครับใช่
เจอยึดก่อนอะไรก่อน
เจอยึดสปก.ยึดครับผมอันนี้ที่สปก.เขายึด มันจะที่สปก.มันก็อาจจะเป็น
ป่าไม้
บุกรุกป่าไม้ครับ
ใช่ว่า
ก็ที่ก็เป็นอาจจะเป็นบท5อะไรประมาณนี้ครับผมเพราะว่ายัง เข้าเขตป่าไม้อยู่ครับผมเนี่ยพื้นที่เขตป่าไม้ครับ แต่สปก.ยึดไว้ครับ นี่ครับ เราก็เลย มาทำการถ่ายทำครับผมถ่ายทำว่า ยังมีที่ณแห่งนี้อยู่ครับผมเพื่อที่ว่าจะให้รับชมกันครับ ยามว่างๆครับผม ยุงกัด กองสะเทือนยุงกัดนะครับผม
อย่างนี้ดูอย่างนี้
เพราะว่าพื้นก็เป็นคอนกรีตอย่างดีเลยครับผมเนี่ย พื้นคอนกรีตอย่างดีครับผม นี่ ก็กำลังทำสถานที่นี้ครับ ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็น ต้นไม้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผมดูดิ
ลอย
รอยร้าว
เหลา ไปเป็นดินไหวเปล่า
ไหวก็ตกบุ๊บไปละพี่เอ้ย นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมท่านที่เข้ามาเห็นคลิปของผมครับผม ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีก็ทำคลิปนี้ครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศ ในตอนเย็นของวันที่28ครับผม28มิถุนาครับผม2568ครับผม ล่าสุดเลยครับ ที่จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ฝาก ผู้ติดตาม ที่ติดตามอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ครับ เป็นคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาครับผมคอมเมนต์ได้อยู่จังหวัดไหน อยู่จากที่ใดก็รับชมก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันครับผม ฝากเป็นกำลังใจครับ แล้วก็มาลุ้นครับผมว่า ข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ ด้านหน้าเป็นยังไง นะครับผมมาจะพามาลุ้นตรงนี้ครับหลืบนี้ครับ นี่นะครับรอรับชมครับผมเป็นยังไงครับ
ลงไป
<laughs> โอ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ว่ะ ถุงอะไรวะนะ เฮ้ยถุงอะไรวะ ถุงอะไรไปแล้วครับไปแล้วไป กันครับผม ไป น่ากลัวเช่นเคยครับผม น่ากลัวอยู่นะนี่ครับ ดูนี่ครับ พื้นใต้ถุนนะครับผม นี่ต้องพูดเบาๆครับพูดเสียงดังไม่ได้ครับเดี๋ยวได้ยินครับ ครับรอยตะเข็บแตกครับผม นี่ครับก็มาเคยมาแล้วครับครั้งหนึ่งครับผม ซึ่งก็เป็น
ใหญ่ไง
ใช่ บางทีเขาทำเบ้าเล็กเกินไปไง ต้นหลายต้นครับผมนี่ต้นใหญ่ๆครับ บางทีกล้องอาจจะลายหน่อยนะครับผมกล้องอาจจะมัวก็ ยังไม่มีงบครับผม ยังไม่มีงบมาครับ ก็รองบครับ ก็ ผู้ใหญ่ใจดีก็ โอนมาได้ครับ <laughs> อยากดูบรรยากาศดีๆโอนมาได้ครับผม นี่ครับบรรยากาศต้นไม้ที่ สูงสง่าครับผม นี่ครับบางต้นก็อาจจะตายไปครับเพราะว่า ไม่ได้น้ำครับ ดูดิ
ท่านผู้ชมเราก็เดิน เข้ามาดูแล้วก็ได้ มานั่งพักเนาะ
นี่ต่อไม้ตอนละล้านครับผมนี่ครับด้านหน้านี่ครับต่อไม้ตอนละล้านครับผม
เราไม่ได้
ดูดิ
เอามาเซลฟี่มาเนาะ
ใช่เสียดายเลย
ได้ตังค์ได้วิ่งไง
เออ <laughs> แน่
เนาะ
ได้วิ่งอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ที่ว่ามันน่ากลัวอย่างนี้นะ
ใช่น่ากลัวครับ
เราตั้งตรงนี้อ่ะ คือมาไกลนะว่าเรามีไม้ด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็นั่งพักก่อนคุยกันเนาะ
อืม ใช่
อะไรเดี๋ยวงวดหน้ามาใหม่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่ นี่ครับต่อไม้ตอนละล้านถูกตัดไปแล้ว
จุดนี้ก็เป็นจุดนั่งพักชมวิวผมว่า
อันนี้ไม้ เป็นไม้พยุงนะ ดูจากเนื้อไม้แล้วครับผม
ดูบรรยากาศดีมาก
ก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ไม่ว่ากันครับแต่ก็มาว่าผมผมว่ากลับครับ <laughs>
พื้นที่ดีมากเลย
ใช่
จุดนี้ว่าจุดไปนั่ง จิบกาแฟพี่ว่านะ
นั่นเลย อุ้ยอันนี้ต้น อะไรเลลาวดีครับผมดูดิ โอ้ยขายได้ก็ขายได้เป็นแสนเลยนะเนี่ยดูดิ
มีทางลอยรถ วิ่งเข้ามาได้ครับ
ดูดิ ลำต้นครับผม
เราจะมาต่อยครับท่านผู้ชม
ก็
เดี๋ยวเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะ
กล้องอาจจะสายหน่อยนะครับเพราะตบยุงไปด้วย <coughs> ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา โอ้ย ก็ จริงก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาครับผมก็เลย เห็นตุ้ยพะเลาะ Channel ก็เลยชวนกันมาครับ ไปกันต่อครับ อุ้ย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 
ทางนี้ที่ไปไม่ได้
ฮะ
ทางเนี่ยที่เราถ่ายกันนะ
อ๋อนี่ไงคือ ที่มันทางนี้มันจะไปบรรจบกับ บ้านล้างพนักงานนะครับผม นี่
ใช่ ว่า
นี่
เราอาจจะหากันได้
ใช่ใช่ใช่ ลองไปดูไหมครับลองไปดูไหม
ลอง
ไปกันดูไหมครับ
เดินมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไหนก็มาแล้วครับผม
ตอนนี้เราสำรวจแล้วนะ
ก็ ใช่ใช่ ทางนู้นจะเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำ บ่อชะโดครับผมบ่อล้างบ่อเลี้ยงชะโด ชะโดยักษ์ หนักประมาณ10 โลครับ อุ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ครับไปสำรวจด้านหน้ากันครับผมมาลุ้นกันครับ เอาเป็นกำลังใจช่วยกันครับผม
มาจุดนี้เรา บรรยากาศก็อย่างนั้นเลย
โอ้บรรยากาศมืดครึ้มครับ ที่ว่าบางทีที่มันอันนี้มันไม่ได้เป็นกับกล้องนะเป็นกับบรรยากาศเลยนะครับ บรรยากาศล้วนๆเลยครับผม อันนี้ก็พื้นเป็นพื้น ยางมะตอยนะครับผม ซึ่งเขาทำอย่างดีครับผมดูสิครับท่านผู้ชม ดูสิครับ อาจจะถ่ายด้านบนบ้างนะครับ เพราะว่าผมต้องดูด้านบนด้วยครับ ดูพื้นอย่างเดียวไม่ได้ครับผม นี่ครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงครับ นี่นี่นี่ อู้ยุงกัดยุงกัด นี่ต้นมะพร้าวเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ใช่ต้นมะพร้าวไหมครับหรือต้นอะไรครับเนี่ย ไม้ประดับ โผล่ทางนี้เอ้ย ทางนี้ไปไหนต่อได้เนี่ย เออว่ะ ทางนี้ไปไหนต่อครับผม ครับนี่ทางที่มาครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับผม อุ้ย ทางนี้ไปไหนต่อได้ครับเนี่ยไม่เคยไปเลยนะเนี่ยครับผม อุ้ย ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ตามตุยพะเลาะ Channel ไปครับผม เอ้ยทางมันไปได้ด้วยฮะ มันโผล่ทางไหนเนี่ย โอ้ นี่ครับ มันจะบรรจบตรงไหนก็ไม่รู้ครับผม ก็ฝากรับชมหน่อยครับผมมาเป็นลุ้น ใจช่วยครับผม ทางนี้ไปได้ไหมเนี่ย เออว่ะ ทางนี้ก็ทางใหม่นะครับที่ไม่เคยไปครับผม เออว่ะ ดูดิครับ อันนี้ต้นมะยมตายไปแล้ว ต้นมะขามเกิดแทน ครับผม เออว่ะ ทางใหม่เลยนะครับผม นี่ก็ไม่เคยมาครับผม ต้องเดินตามทางไปแล้วกันนะครับ ป่าก็ค่อนข้างที่จะรกนะครับ ก็มาลุ้นเอาใจช่วยกันครับผม ฝากคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ครับ อันนี้ก็ถ้าใครอยากได้กาฝากมะยมครับผมนี่ครับมาได้ครับผม ติดต่อมาหาผมได้ครับผมนี่ครับกาฝากมะยมครับผม ทำเครื่องรางของขลังได้ครับผม นี่ยืนต้นตายด้วยนะที่สำคัญ ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ของหายากครับผม ถ้าใครมีก็ ทำข้างล่างได้ครับ นี่ นี่ครับฝากกาฝากเหมือนกันครับผม นี่โอ้ย ถ้าใครทำเป็นนะครับ ก็แจ่มเลยครับผมก็ มีราคาครับผม อ๋อตุยพะเลา Channel ไปไหนวะ อ๋อครับท่านผู้ชม ตุยพะเลา Channel หายครับผม หายไปไหนครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยอยู่นี่เสียงอยู่ไหนครับ อยู่ไหนวะ เอ้าหาย เอ้าถ้าตุยพะเลา Channel หายครับผม หายไปไหนวะ โอ้ได้ยินเสียงแล้วครับโอ้อยู่ในป่านู่นครับผม โอ้ยอยู่ในป่านู่นครับ โอ้โหตกใจหมดเลยครับผม เฮ้ยว่าเดินอยู่ดิ หายไปเฉยเลยเนี่ยอันนี้ต้นมะปรางนะครับ เรียกมะยมชิดนะใช่ไหมต้นมะยมชิด นี่ ต้นก็โตมากแล้วครับ อันนี้ต้นอะไร อันนี้ต้นอะโวคาโดครับผมท่านผู้ชม ก็มีอยู่ในป่านี้ครับมีหลากหลายต้นไม้ครับผม ซึ่งเขาปลูกไว้ก็ นานาชนิดเลยว่าได้ครับผม อันนี้ก็ต้นอะไรก็ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับไม่ทราบเหมือนกันครับ ถ้าดูอยู่ก็รับชมฝากคอมเมนต์ได้ครับ โอ้ย โอ้ย ต้นดอกปีบครับ โอ้ยมืดมากเลย โอ้ยมืดมากเลยครับผม
มืดไหม
มืดมากเลยครับ
ลองถอดแว่นดูดิ
อ๋อเหรออุ้ยอ้าวสว่างนี่ว่าโถ่เอ้ย
นี่ดู
โอ้ยก็ยังว่าทำไมมันมืดจังโอ้โห ใช่ครับ เฮ้ยทำไมมันมืดจังนี่ใส่แว่นอยู่ครับผมนี่ โอ้